วันนี้เรามาเฉลยข้อสอบนะครับ จังหวัดขอนแก่นมีประชากร 1,784,641 คน ต้องมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกี่คนกไก่24ขไข่30คควาย36งองู42ก่อนอื่นเราต้องมารู้ว่าสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่ะขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรของแต่ละจังหวัดนะครับในกรณีนี้จังหวัดขอนแก่นมีประชากร1,700,000 คนเรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าจังหวัดใดมีราษฎรไม่เกิน 500,000 ขอให้มีไม่เกิน 500,000 นะครับให้มีสมาชิกอยู่24คนจังหวัดใดมีราษฎรอยู่ที่ 501,000 ถึง 1 ล้านคนให้มีสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด30คนนะครับจังหวัดใดมีราษฎร1 ล้าน 1ถึง1 ล้าน 5 แสนคนให้มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้36คนจังหวัดใดมีราษฎร1,501,000ถึง 2 ล้านคนนะครับ มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้42คนส่วนจังหวัดใดมีราษฎรมากกว่า2 ล้านคนขึ้นไปนะครับ มากกว่า2ล้านคนนะครับมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้48คนในกรณีนี้นะครับ จังหวัดขอนแก่นมีประชากร 1,784,000 จะอยู่ในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เฉลยก็คือ42คนตอบงองู ข้อต่อมาจังหวัดกาฬสินธุ์มีประชากร 972,101 คนนะครับต้องมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กี่คนเรามาดูตรงนี้นะครับว่าดูตัวเลข 972,000 อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ระหว่างนี้นะครับดังนั้นจังหวัดกาฬสินธุ์จะมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้30คนเฉลยก็คือขอไข่ ข้อต่อมาข้อใดไม่ใช่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกไก่เทศบาลตำบลขอไข่เทศบาลอำเภอกควายเทศบาลเมืองงองูเทศบาลนคร ตัวนี้นะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของเทศบาลจะมีอยู่3เทศบาลด้วยกันนะครับ1ก็คือเทศบาลตำบล2ก็คือเทศบาลเมือง3ก็คือเทศบาลนครส่วนเทศบาลอำเภอไม่มีนะครับตอบขอไข่ ข้อใดไม่ใช่ชั้นความเร็วของหนังสือกอไก่ด่วนมากที่สุดขอไข่ด่วนที่สุดคอควายด่วนมากงองูด่วนข้อนี้อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับเพราะว่าออกทุกปีเลยนะครับ สำหรับข้อนี้เฉลยก็คือที่ไม่ใช่ชั้นความเร็วนะครับก็คือด่วนมากที่สุดมันไม่มีนะครับจะมีแค่ด่วนด่วนมากแล้วก็ด่วนที่สุดเท่านั้นเอง ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ ชั้นความเร็วของหนังสือมีกี่ชั้นนะครับกไก่2ขอไข่3คอควาย4หรืององู5เฉลยก็คือมี3ชั้นนะครับก็คือนี่แหละด่วนด่วนมากด่วนที่สุดแค่นั้นเองนะครับจำ2ข้อนี้ไว้นะครับออกเกือบทุกปีเลยนะครับ อ่ะสำหรับ วันนี้มาเฉลย 5 ข้อมีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ถ้าใครยังไม่กดติดตามเพจพ่อใหญ่วาพาสอบ หรือช่อง YouTube พ่อใหญ่วาพาสอบนะครับ รบกวนกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปพาทำแนวข้อสอบแบบนี้ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ